ตอนนี้นะครับพวกเราก็มาถึงที่บริเวณน้ำตกเรียบร้อยแล้วต้องบอกว่าด้วยสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ยังมีความสมบูรณ์อยู่ของป่านี้ก็ทำให้บรรยากาศโอโซนทั้งหลายแหล่สวยงามมากรวมไปถึงนี่ Amazing มากเราได้เจอ ฝูงผีเสื้อ สวยงามมากเลย เห็นไหมครับเป็นฝูงผีเสื้อนับพันเลยนะครับตรงนี้เยอะมาก นะ ซึ่งบรรยากาศก็ต้องบอกเลยบอกว่าสวยงามกันเลยทีเดียว ยกเว้นอีกกลุ่มตรงนี้นะคะ ตรงที่เราอยู่นี่ก็เราเรียกเขาเรียกว่า ไมซิส นะฮะจะต้องเดินขึ้นมาอีกสักประมาณ หลายโลอยู่เหมือนกันนะแต่ก็โอเคสวยงามบริเวณตรงนี้ไม่มีคน อยู่เลย อ่ะ โอเคเดี๋ยวช่วงเล่นน้ำเดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะ